ตอนนี้เราอยู่ที่อัลฟาก้า
ไม่ใช่ค่ะ อากาฟาค่ะพี่ปอม
หมอได้ฉีดเข้าไปที่สติของเรา
ดังมาคลินิกนะคะทุกคน โอ้โห
ใช่
หมอทำนะเนี่ย
วันนี้นะครับมาฉีดปรับรูปหน้านะครับ
นี่วันนี้นะคะน้องออมหลักๆ คือโบท็อกกรอบหน้ากับใต้ตา จารินนะคะมาทำผิวที่คลินิกอากาฟานะคะ คนสวยวันนี้มาทำผิวเพิ่มนะคะ ทำทรีทเมนต์นะคะนี่ค่ะคุณเอมวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้มาทำทรีทเมนต์นะคะคุณ หมอมือเบามาก พนักงานน่ารักมาก ทุกอย่างแบบง่ายหมดนะ
เพื่อนในวงทักเต็มเลยว่าแบบหนูเห็นชัดมาก
จริงเหรอ
ผู้ชายที่ไม่กล้าฉีดอะไรเงี้ยผมว่ายังไงก็สามารถทำได้เพราะว่าไม่เจ็บเลย
สุดปัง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 
นะคะ ใครมาผ่านไปแถวนี้ก็ลองแวะเข้ามาใช้บริการดูค่ะ
ยังไงก็สำหรับใครที่อยากดูแลตัวเองนะครับ อยากให้หล่อสวยเป๊ะปังนะครับยังไงก็ฝากเลยนะครับคลินิกอากาฟาครับอยู่สาขาแถวงามวงศ์วานครับ